Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
ฟ้า บ เช้าเช้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีอะไรจะสดชื่นมากไปกว่าการทานผักสลัดเช้าเช้าแบบนี้ค่ะแต่คุณผู้ชมคะผักสลัดที่เราซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยกะว่าจะทานให้สดแล้วก็กรอบตอนเช้าเนี่ยมันไม่ยอมกรอบมันเหี่ยวแล้วบางอันก็เกือบเน่าไปเลยคุณผู้ชมมีปัญหาไหมคะถ้ามีปัญหานะคะวันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่กับนิ่มเนี่ยแหละจะมีเคล็ดลับมาบอกว่าเราจะทำยังไงให้ผักสลัดอันนั้นเขียวสดแล้วก็กรอบรวมถึงว่าสะดุ้งกลับมาไม่เหี่ยวด้วยค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
Did you know คุณ
หัวใจสำคัญของผักก็คือความสดค่ะและถ้าเผื่อเป็นผักสลัดด้วยแล้วแล้วก็ความกรอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อซื้อมาแล้วเราก็ควรจะเก็บให้ถูกวิธีเพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บมันได้นานๆและที่สำคัญจะต้องคงความสดและใหม่ได้ด้วยผักสลัดที่แนะนำให้ใช้วิธีนี้จะเป็นผักไฮโดรโปนิกส์อย่างเช่น ฟิเลสไอซ์เบิร์กผักกาดคอสหรือ romaine green oak หรือ red oak ก็ได้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเริ่มต้นด้วยการตัดขั้วออกไปก่อนแล้วก็แยกเอาส่วนที่เน่าและมีตำหนิทิ้งไปซะเพราะว่าผักและผลไม้บางอย่างจะสามารถปล่อยก๊าซเอทิลีนออกมาซึ่งจะส่งผลให้ผักผลไม้อื่นๆสุกหรือว่าเน่าเร็วขึ้นจากนั้นนะคะเอาผักไปล้างน้ำเพื่อเอาดินที่ติดอยู่ออกให้สะอาด แล้วก็นำผักใส่ในกระชอนเพื่อสะเด็ดน้ำทิ้งหรือว่าใช้มือสะบัดเอาน้ำออกจากผักก็ได้ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้ผ้าขาวสะอาดๆไม่ต้องหนามากหรือว่าจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่แบบแผ่นใหญ่ๆติดกันสองแผ่น นำมาห่อหุ้มผักไว้นะคะ วางกระดาษลงไปก่อนแล้วก็เรียงผักลงไปบนกระดาษแบบนี้เสร็จแล้วก็ม้วนมันเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้หนังสติ๊กรัดเอาไว้ที่ต้องห่อด้วยกระดาษก็เพื่อที่ว่ามันจะได้ช่วยดูดซับความชื้นส่วนเกินซึ่งนี่แหละค่ะจะเป็นสาเหตุทำให้ผักช้ำและเน่าเสียง่าย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเก็บผักที่ม้วนเอาไว้ลงในถุงพลาสติกสูญญากาศหรือว่าซิปล็อกโดยการไล่เอาอากาศออกไปก่อนนะคะก่อนจะปิดปากถุงซึ่งอาจทำได้โดยการใส่หลอดลงไปที่มุมถุงแล้วก็ดูดอากาศออกก่อนปิดถุงค่ะ ที่เหลือนะคะก็นำไปเก็บไว้ในชั้นล่างสุดของตู้เย็นเพราะสามารถควบคุมความชื้นของอุณหภูมิได้สม่ำเสมอกว่า ผักที่เก็บด้วยวิธีนี้จะสามารถคงความสดกรอบและอยู่ได้นานประมาณสองสัปดาห์ค่ะแต่ถ้าผักที่คุณเก็บไว้มันเหี่ยวเพราะว่าน้ำที่อยู่ในผักนั้นระเหยออกไปแล้วแล้วก็อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะคะในเมื่อผักมันไม่สดชื่นเราก็ปลุกมันให้ตื่น ง่ายๆค่ะ เราเอาผักไปแช่ในน้ำเย็นอย่างน้อยสัก ยี่สิบ นาที มันก็จะเกิดการออสโมซิส คือการที่ผักจะดูดน้ำไปหล่อเลี้ยงลำต้นและใบ เพียงเท่านี้นะคะ ผักที่เหี่ยวๆดูไม่สวย ก็จะกลับมาเขียวสด น่ารับประทานอีกครั้งค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ง่ายมากเลย เวลาที่เราเก็บผักแล้วก็ผลไม้เนี่ยอย่าไปเก็บรวมกับเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าแบคทีเรียจากเนื้อสัตว์เนี่ยจะมาแปดเปื้อนผักหรือว่าผลไม้ได้ นั่นก็จะทำให้ผักของคุณผู้ชมเนี่ยเน่าแล้วก็เสียไปก่อนถึงเวลาอันควร เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เคล็ดลับของเรายังมีอีกมากมายนะคะ แต่ว่ารอคุณผู้ชมให้ตั้งคำถามเข้ามาด้วย ติดตามเราได้นะคะทาง Facebook Twitter แล้วก็อีเมลค่ะ พวกเรารอกันอยู่ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Did you know?